คนไต้หวันเปิดแอร์ยาว สอง เดือนจ่ายบิลแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ไต้หวัน ผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งสร้างความฮือฮาหลังแชร์ประสบการณ์เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนตลอด สอง เดือนแต่จ่ายค่าไฟเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท เท่านั้นทำเอาหลายคนตกใจและสงสัยว่าเขาทำได้อย่างไรท่ามกลางอากาศร้อนจัดในฤดูร้อนที่ผ่านมา เปิดแอร์ไม่ปิดตลอดหน้าร้อนแต่ค่าไฟไม่พุ่ง ผู้ใช้รายนี้โพสต์ในเว็บบอร์ด พี ที ที ว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงตุลาคมที่ผ่านมาเขาเปิดแอร์ทั้งวันแบบไม่ปิดเลยแต่เมื่อบิลค่าไฟออกกลับพบว่าจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้า ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท เท่านั้นเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากชมเทคโนโลยีแอร์อินเวอร์เตอร์ยุคใหม่ว่า โคตรคุ้ม แอร์ยี่ห้อดี พื้นที่เหมาะสมค่าไฟไม่บาน โพสต์ดังกล่าวเรียกเสียงตอบรับจากผู้ใช้คนอื่น อย่างล้นหลามหลายคนแสดงความสงสัยเช่น บ้านเราเปิดเฉพาะตอนกลางคืนยังจ่ายตั้ง ห้าพันสามร้อย หรือมี ห้า ตัวเปิดสลับใช้ไป แปดพัน ขณะเดียวกันก็มีผู้รู้แสดงความคิดเห็นว่า เหตุผลหลักที่เจ้าของโพสต์จ่ายค่าไฟถูกขนาดนี้เป็นเพราะเลือกใช้แอร์อินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงและเหมาะสมกับขนาดพื้นที่ห้อง เลือกขนาดแอร์ให้เหมาะกับพื้นที่ช่วยประหยัดไฟ ข้อมูลจากเว็บไซต์แอร์แบรนด์ดังเช่น มิตซูบิชิ เผยว่าการเลือกแอร์ให้เหมาะสมกับพื้นที่มีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานโดยแนะนำว่า ห้องขนาด หนึ่ง ตรว ควรใช้ความสามารถในการทำความเย็นประมาณ ห้าร้อย เค แคล เอช อาร์ เช่นห้องขนาด ห้า ตรว ต้องการแอร์ที่มีพลังความเย็น สองพันห้าร้อย เค แคล เอช อาร์ หรือประมาณ สองจุดเก้า กิโลวัตต์ นอกจากนี้หากห้องตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้าหรือเจอแดดแรงตลอดวันควรเผื่อค่าความเย็นเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดที่ หกร้อย เค แคล เอช อาร์ ต่อ หนึ่ง ตรว เพื่อให้แอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สรุปเคล็ดลับค่าไฟถูกจากการเปิดแอร์ต่อเนื่อง จากกรณีนี้สิ่งสำคัญที่ช่วยให้ค่าไฟยังอยู่ในระดับต่ำแม้เปิดแอร์ต่อเนื่องคือ เลือกแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพ เลือกขนาดแอร์ให้เหมาะสมกับขนาดห้อง ตรวจสอบค่าพลังงาน บี ที ยู เค ดับเบิลยู ให้สอดคล้องกับพื้นที่ใช้งาน หากวางแผนเลือกแอร์อย่างเหมาะสม นอกจากจะช่วยให้เย็นสบายตลอดวันแล้ว ยังไม่ต้องกังวลกับค่าไฟที่จะพุ่งสูงอีกด้วย